สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็มาช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ เป็นฝนตกเนาะป้าก็ต้องมาช้อปปิ้ง เพราะเข้าป่าเห็ดไม่ได้ มาดูตุ้มหูกันนะ ตุ้มหู ป้าก็มองหาตุ้มหูอยู่ งวดที่แล้วซื้อไป ยังไม่หมดเลยจะอยากได้อีก ช้อปปิ้ง ม้วนผม ไดร์ผม แล้วก็หนีบ ดูตัวหนีบด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ก็เอา ป้าจะซื้อไปเมืองไทย ชอบ ชอบมาก งวดที่แล้วซื้อไปดีมากเลย วันนี้เลยต้องต้องมาช้อปปิ้งอีก แต่ไม่รู้เวลาไหนที่จะต้องได้ไป ต้องเตรียมไว้ก่อน กรรไกรด้วยนะคะ กรรไกรตัดผม เตรียมไปให้หมดเลยเพราะป้าเป็นช่างตัดผม ตัดผมอยู่ที่บ้าน ประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่ที่นี่ มาดูต่อเนาะ ได้ป้าตอนนี้เลือกได้ ได้ได้ได กรรไกรตัดผม แล้วก็ตัวหนีบ ป้าจะขนไปให้หมดเลยก็ตะเลียนด้วยนะคะ ตะเลียนตัดผม ป้าชอบ ป้าชอบตัดผม อยู่ที่บ้านก็ทำผมประจำเนาะ <laughs> ต้องหาจากที่นี่ไป อันนี้มันคืออะไรนะเดี๋ยว เน็ต แว่นตาก็ไม่ได้เอามาตายแล้ว อ่านไม่เห็นเลย เป็นลิปสติก ป้าชอบมากคือ <laughs> ขี้เหร่นะ แต่ชอบของสวยงาม ค่ะ ป้าใช้แป้งตลับยี่ห้อเนี้ย ยังไงป้าก็ขอฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ